อายุจริงของน้องนายณภัทรค่ะ ต้องบอกว่าวันนี้จะพาทุกท่านมาติดตามนะคะ น้องนายณภัทรไม่คิดว่าจะอายุแค่เท่านี้ค่ะ ถือได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับน้องนายค่ะ หลายท่านคงจะทราบดี ปัจจุบันนี้อยู่ในสถานะโสด แต่ต้องบอกตอนนี้หลายคนก็จับตามองกับคู่จิ้นอย่างใบเฟิร์น เพราะว่าเคมีทั้งคู่เนี่ยเข้ากันมากๆเลยทีเดียว หลายคนอาจจะยังไม่ทราบมาก่อนนะคะ น้องนายเนี่ยเกิดในวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ปัจจุบันเพิ่งอายุ ยี่สิบหก ปีเท่านั้นแหละค่ะ แต่เรียกได้ว่าเป็นหนุ่มฮอตที่ประสบความสำเร็จอย่างมาก ต้องขอแสดงความยินดีและชื่นชมในทุกๆความพยายามเลยแหละค่ะ